ผู้บริหาร
เรียกไบร์ทเถอะครับ
ฮะ
เรียกไบร์ทเถอะ
ไป
คุณไบร์ทไงท่านผู้บอ
ทำอย่าง dance นี่ dance อินเดีย dance อีกหน่อย
อะไรวะ
ท่านผู้บอกท่านผู้ไปไงเร็วๆเนเธอร์แลนด์
ไม่อันนี้จะอินเดียแดนอยู่ดิ 3 2 1
อินเดีย dance อีกหน่อย
ครับ
อ่ะพี่ไบร์ทโดนเมื่อกี้โดนแซวเยอะเลยเรื่องเต้น
เออเอออินเดีย dance
ยังไง
ทักษะเรามันยังไง
เขา
เออ
ทักษะ
ปรามาสเราอย่างนี้
ถูกแล้วครับปั๊บไม่ปามากครับถูกแล้วครับถูกทุกคนพูดได้ถูกต้องทุกหมดเลยครับ
เราไม่อยากแก้
เราจะไม่แบบ
คือเราไม่มาทางนี้เลยเราไม่มาทางสายเต้นเลย
ไม่คือมันยากนะพี่หมายถึงว่าคืออย่างที่บอกซีนเต้นอันเนี้ยมันไม่ใช่ซีนเต้นที่แค่แบบ แค่เต้นอ่ะมันมีเรื่อง blocking มันมีเรื่องแบบเต้นแล้วคุณต้องรู้ด้วยว่าประโยคเนี้ยพูดว่าอะไรจะต้อง อารมณ์แบบไหนแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ต้องแบบคือเหมือนแสดงไปด้วยเต้นไปด้วยฟังเพลงไปด้วยแล้วก็มี blocking แล้วก็มีคิวกล้องแบบ
อ๋อ มันต้องใช้มันต้องแยกทักษะ
ยากผมเต้นให้ถุยเนี่ยผมก็ยากแล้วอะไรเงี้ยมัน
เออ
ไม่เป็นครับ
แล้ว ลักษณะเป็นไงไปเขาบอกว่าขากับแขนเราไปฝั่งเดียวกันน่ะ
ไปทางเดียวกันอย่างเงี้ยลูกมันยังไง
มันโลกไปหมดนะครับหมายถึงว่าเคยแบบคือบางทีเราแบบต้องถามตัวเองว่าเวลาเราเดินก้าวขวาแล้วแม่งมือไหนไปข้างหน้าอะไรเงี้ย
เออ เออ
มันรวนไปหมดครับเป็นอะไรที่เรา
เออ
ไม่ถนัดจริงๆแหละใช่
แต่ตอนถ่ายทำเป็นไงบ้างภาพออกมาก็ดีมะดีงามอยู่
เออ
ยังไม่ได้ดูเลยครับมันตื่นเต้นมากเลยคือจริงๆวันนี้ไม่ห่วงอะไรในหนังเลยห่วงซีนเต้นอย่างเดียว
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ teaser ที่ปล่อยมาถือว่าดีนะ
ดีมาก
ก็ดูพลิ้วนะดู
มาก
แต่เห็นไบร์ทอยู่นิดเดียวเองตอนนี้
พลิ้ว
นั่นแต่สิ
มันแสดงว่าเขาให้เป็นลุ้น
โอ้ยผมว่าเต้นมี2 นาที3 นาทีเหมือนกันนะซีนเต้นอย่างเดียวใช่ใช่ครับ
หรอแล้วเต้นถ่ายทำจริงๆกี่นาที
2 วันครับ
โอ้โห
เนาะ
ไม่เพราะจริงๆเขาแบบเขาลงทุนกับซีนเต้นมากๆนะหมายถึงว่าเราถ่ายหนังเราถ่ายหนึ่งกองใช่ไหมแต่ซีนเต้นคือเราเอากองที่เป็นเหมือน
เออ อืม
กองบอลิวูดมาเลยมาทำเลยทีมบอลิวูดตากล้องทุกอย่างคือแยกหมดอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เออเออมาดูแลเลย อืม
cut เยอะมากๆมีแคบมีกว้างมีแบบกล้อง dolly คือเพื่อให้ มันดูอลังการที่สุดเพื่อได้เห็นมุมเยอะที่สุดอะไรเงี้ยครับ
เออ เป็นมุมภาพของบอลิวูดเลยแล้วเห็นบอกว่าเดี๋ยวไบร์ทจะแก้
ใช่ครับใช่
ไป
ต่างด้วยการโชว์เต้นอัดคลิปลงโซเชียลตัวเองเลยเออยัง
ณตอนนี้เลย
อ๋อไม่มีครับไม่น่ามีครับไม่น่าจะมีครับ
ไง อ้าว โธ่ส่งไปไม่มีเลยเหรอพ่อ
ไม่มีครับ
จะไม่เต้นให้เขาดูซะหน่อยเหรอ
ไม่ครับ
เฮ้ยเอาแล้วหน่อย
เพราะว่าจะได้พิเศษเฉพาะใน Congrats My Ex เท่านั้นครับ
เออ เดี๋ยวถ้าเต้นตอนนี้เดี๋ยวคนจะไม่ดูข้างใน
ใช่มันเป็นเขาเรียกมันเป็นไฮไลท์มันเป็นแบบของหาดูยากครับ
อุ้ย rare item เลยเหรอ
สุดๆครับอาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของไบร์ท
อาจจะครั้งเดียว
วชิรวิชญ์ครับผม ครับ
ไบร์ทมันไปไม่ได้จริงๆกับการเต้นเลยเหรอ
ไม่ผมชอบผมโอเคนะผมชอบเต้นแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอมันแบบมันกดดันอ่ะมันแบบทั้งเต้นแล้วเต้นอินเดียก็ไม่ได้เหมือนเต้นปกติแล้วเหมือนเขาเรียกอะไรมัน
อืม เออ จังหวะ movement อะไรต่างๆคล่อง
ยากแต่ว่าพี่เบลแบบ ผม Amazing มากหมายถึงว่าคือเต้นไม่
อืม น้ำหอมอะไรอ่ะ
ได้แพ้ชาวอินเดียเลยไงพี่เบลเต้นเก่งมากก็ทำให้ผมดูแย่ลงไปอีกอะไรเงี้ยใช่เพราะทุกคนเต้นเก่งหมด
เออ เออ
จริงๆเรามีเวลาซ้อมน้อย
เออหรือเปล่า
ผมไม่ซ้อมเยอะผมซ้อมแบบ
เฮ้ย
ทุกคนพยายามหาข้อแก้ต่างให้เธออยู่แล้วตอนเนี้ยเออ
เหรอ เออ
ผมซ้อมอยู่5 วัน 7 วัน
เออ
เพื่อ3 นาทีนะครับ
ก็สามารถ
ไม่แต่เราก็ซ้อม5 ทีแล้วขอเบรกตลอดหรือเปล่าไงเคยเขาบอก
ไม่ซ้อมเยอะผมแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเราต้องแบบ เก่งมากวชิรวิชญ์ไป
ให้กำลังใจตัวเอง push up เออ
แต่ถ้าเลือกได้ก็ขอร้องอย่างเดียว
ครับ <laughs> เพลงอินเดียก็ร้องไม่ไหวยากมากเลย
เออจริง
ยากยาก
แต่เรื่องนี้เราก็หลายหลายฉากที่ต้อง
อ่ะพี่ไบร์ทถามเรื่อง
challenge ความสามารถตัวเองเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับคือมันดันเป็น ตัวละครที่ผมมารับแล้วดันมีความสามารถเยอะมากๆคือเขาเป็นคนที่แบบเหมือนขี้เบื่อและชอบเปลี่ยนกิจกรรมทำตลอดตลอดอะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าเราที่เขาไปเล่นเป็นเขาเราก็ต้องเหมือนไปเรียนทุกๆอย่างที่เขาทำเป็นเพื่อที่เราจะได้แสดงออกมาได้อย่างสมจริงอะไรเงี้ย
เออ อืมอ่ะพี่ไบร์ทถามเรื่องคอน
อ่ะไว้กับการนี้กับการตอนเป็นผู้บริหารละกัน
ครับ
เป็นไงบ้าง
ครับเหนื่อยครับเหนื่อยมากเลยครับ
เออจริงๆมัน
ก็ เหมือน เขาเรียกว่าไงอ่ะคือผมก็มีโอกาสได้ลองทำธุรกิจอยู่แล้วในแบบแบรนด์เสื้อผ้าตัวเองกับโทสตัฟอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพออันเนี้ยมันก็เหมือนว่ามันเป็นอีกธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่งเริ่มเข้ามาทำเราก็ยังพอเขาเรียกอะไรยังพอมีประสบการณ์จากอันเดิมแต่ว่าพอมัน อยู่ในช่วงเริ่มต้นเองครับก็มีอะไรที่ต้องปรับอยู่แล้วก็จริงๆก็ตอนนี้ก็กำลังตามหาทีมที่ลงตัวไปด้วยกันยังต้องการรับเพิ่มอีกหลายๆคนมากๆไงก็ฝากติดตามทางโซเชียลของ Cloud9 นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดรับสมัครงานหลายตำแหน่งเลย
เออ คราวนายบอกว่าจะเปิดรับพนักงาน100 คนเลยเออยังไงพี่ไบร์ท
เอามาทำอะไรครับ
เอาบริษัทเราใหญ่นะ
ไม่ถึงครับ
ต้องดูแลหลายภูมิภาคแฟนคลับเราเยอะไง
มีศิลปินคนเดียว
ก็เดี๋ยวอนาคตด้วยไงเราปูรากฐานก่อน
ใช่ แต่เดี๋ยวรับอีกหลายตำแหน่งเลยครับยังไงก็ให้ที่สนใจก็เข้ามาทำงานด้วยกันได้
อ่า
เริ่มชินกับคำว่าผู้บริหารยังคะ
ไม่ชินเลยครับจริงๆ
CEO เออ
จริงๆรู้สึกว่า ชอบเวลาคนเรียกแบบเรียกไบร์ทเรียกอะไรเงี้ยเหมือนเดิมรู้สึกว่าจริงๆเรามีหลายบทบาทแต่เราก็ยังอยากเป็นน้องๆของทุกคนเหมือนเดิมอันนี้มันเป็นแค่แบบอีกหนึ่งอย่างที่เราเข้าไปทำ
เออ เอออย่างนี้ถ้าพนักงานมาสมัครงานเรียกน้องใบน้องใบอย่างนี้ได้ไหมพนักงานนะ
ทุกวันนี้ก็เรียกอย่างไงนะจริงๆไม่มีใครไม่ได้
ไม่ ต้องเรียกบอสหรือเปล่า
เรียกไม่ครับแล้วแต่บอสเวลาเรียกจะเป็นกันแน่กันแหน่แบบบอสคะอย่างเงี้ยจะมีแต่ว่า
อ่า
พี่ชัดหน่อย
จะไม่
โดนบ่อยไหมโดนบ่อยไหมที่แบบแกล้งๆ
แบบคุณไบร์ทคะอย่างเงี้ยจะมีแต่ว่าก็
เออ
ที่ผ่านมาให้คะแนนตัวเองกับการเป็นผู้บริหารเท่าไหร่
แกล้งกันน่ารักน่ารัก
เออ
ยากจัง
ร้อยเลย
คันไป
มันยังเป็น step เรียนรู้
ให้เต็มเลย
7แล้วกัน7แล้วกัน
เจ็ด
เสร็จเต็มร้อยเลยเหรอคะ
ไปเรื่อยๆเต็มสิบ
7 เต็ม 10
อ่ะพี่ไบร์ทถามคอนเสิร์ต
ครับ
เราจะปลายปี
สุดท้าย
ครับ
สุดท้าย
ที่เราไปกับพี่วิน
เอาในไซบายไฟ ที่
Side by Side ใช่ไหมครับ
เออ
กัมพูชา
ใช่
กัมพูชา
อ่า
อันสุดท้ายทิ้งท้ายเราโพสต์ซึ้งเลย
โอเค ก็เป็นผมว่าเป็นครั้งสุดท้ายของทัวร์ Side by Side
อืม
คือเขาเรียกว่าอะไรเราอยู่กับคอนเซปต์นี้มานานเราอยู่กับ setlist ที่เป็นเพลงประมาณนี้มานานจนเราแบบ
อืม
ผูกพันเรารู้สึก happy กับเขาเรียกอะไรกับ vibe แบบนี้คือต่อให้เราเล่นเราเจอวินในงานอื่นๆมันก็จะไม่ใช่ Side by Side อีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็มีความใจหายครับ
ค่ะ เออจริงๆมันผูกพันกันมานานเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันมาอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งมันต้องแบบต่างคนต่างไปเติบโตมัน
ครับ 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 ผมว่าไม่ค่อยต่างครับจริงๆผมรู้สึกว่าตอนอยู่ที่เดียวกันก็ต่างคนก็ต่างทำงานของเรากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรา
อ่า
เออ
มีงานอะไรเราก็มาร่วมทำงานด้วยกันอย่างผมเชื่อว่าหลังจากนี้ครับต่อให้ผมกับวินจะไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรายังมีงานอะไรที่ได้ร่วมกันอีกหลายอย่างแน่นอนครับ
เออ
งั้นแสดงว่ามีโปรเจกต์ที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันแน่
เนี่ยจริงๆปีหน้าก็มีผมต้องทำอะไรกับวินแน่ๆแล้วหนึ่งอย่างแต่ยังบอกไม่ได้
อ่า
ๆอ่
อ่
ครับ
า
ไม่แต่เห็นแบบ
า
อ๋อคือเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ
ว่าพอจบคอนเสิร์ต
ครับอะไรนะครับถามได้ไหม
อ่ะบอกว่าพอเห็นว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตก็คือเขียนระบายถึงกันและกันด้วย
ระบาย
อ่ะระบายไง
ไม่ใช่เขียนระบาย
ความในใจ
ไม่เขีย
อ่าความในใ
นขอบคุณ
ความในใจ
จ
เขียนขอบคุณเพราะว่าหมายถึงว่านอกจากอยากจะขอบคุณวินผมอยากจะขอบคุณเหมือนแฟนคลับทุกคนเลยที่แบบ
อืม
คือ Side by Side มันเป็นคอนเสิร์ตที่เราเล่นหลายประเทศแล้วเราใช้เวลานานในการทำแล้วบางที แฟนคลับที่เราได้เจออะไรเงี้ยเขาไม่ได้ บางทีเราก็เจอหน้าเดิมอะแล้วเรารู้สึกขอบคุณมากๆที่เขาแบบเหมือนเขาแบบ
อืมอืมอืม
support เขาพร้อมที่จะตามเราไปในทุกประเทศเขาอยากที่จะได้ดูโชว์เรา ที่มันพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นในตลอดหนึ่งช่วงปีอะไรเงี้ยเราอยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยแล้วเราก็อยากจะขอบคุณวินด้วยแหละจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอก
อืม
Side by Side คือตัวหลักมันคือผมกับวินเนาะ
อืม
คืองานมันจะออกมา flow ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราสองคนไม่เป็น partner ที่ดีต่อกันแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคน
นี่ ไม่มีวันปล่อยมือ
ครับ
พอจะแง้มได้ไหมคะปีหน้าโปรเจกต์ที่บอกว่าคู่กันเป็นประมาณไหน
เออ เป็นเพลงหรือเป็นงานแสดงหรือยังไง
เป็นโฆษณาครับ
เออ
อ๋อพรีเซนเตอร์เนาะ
เออ
ว่าโปรเจกต์เออก็คิดว่าซีรีส์เนอะ
จบละเออโปรเจกต์
ผมก็ไม่ได้ใช้คำผิดว่า
เออ
เออถูกถูกถูกว่า
อ่ะ เรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายพี่ไบร์ท
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้งานคอนเสิร์ตของเรา
อืม
ครับ
ตอน
คอนเสิร์ต
in-house
ไม่ได้จบละ
อ๋อครับผมก็เดี๋ยวปลายปีครับผม23 24ธันวานี้นะครับศูนย์สิริกิติ์ครับก็เป็น first fan meeting ของผมเลยสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับก็เข้ามาสนุกด้วยกันได้บอกได้เลยว่าอบอุ่นมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
คอนเสิร์ตนี้จะได้เห็นอะไรบ้าง
อ่ะพี่อืม
เออ
ครับ
fan meeting กันนิดนึง
คอนเสิร์ตนี้จะเห็น
เห็นอะไรที่ไม่ได้เห็นหลายอย่างครับ
ว้
นี่
แต่ว่า
าย
อย่างที่บอกครับคอนเซ็ปต์พอมันเป็น home party ผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาอบอุ่นมาสนุกด้วยกันผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่ตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนจะได้แบบมีรอยยิ้มแล้วก็เหมือนแบบกลับบ้านไปทุกคนจะ fulfill กับคอนเสิร์ตนี้แน่นอนครับ
นี่
จะเห็นทุก moment ของไบร์ทไหมฮะสำหรับคอนเสิร์ตนี้
อ่ะ
ทุก movement หรือ moment นะครับ
moment
อ๋อ moment
movement ก็ได้
เออ
movement อาจจะน้อยหน่อยแต่ว่า moment ที่น้อยครับ
อ่ะอีกหนึ่งเรื่อง
มีเกรซไหมคะมีเกรซ
โอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มีครับมี guest ครับมี guest ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ได้ ขอบคุณค่ะพี่ไบร์ท
ครับ ได้ครับ
พี่ไบร์ทแล้วเดี๋ยวพี่ขออวยพรปีใหม่หน่อยนะลูก
ได้ครับ